น้องโตโต้ด้วยนะคะที่วันนี้ค่ะมาให้ความสนุกสนานของเรานะคะ
จะไปถ่ายรูปที่ไหน
ในงานแมคโครโชห่วย on Tour ค่ะและสำหรับกิจกรรมดีๆของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ทางด้านคุณหนิงค่ะ ก็มีสิ่งดีๆนะคะ รอพร้อมเสิร์ฟให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขออนุญาตส่งต่อให้กับคุณหนิงค่ะ
ด้านนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกสนานกันไหมนะคะ แล้วก็เห็นความน่ารักของน้องโตโต้แบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะคะแฮชแท็กแมคโครโชห่วย on Tour ครั้งต่อไปกิจกรรมที่ทางแมคโครจัดขึ้นนะคะ มองหาศิลปินในดวงใจ ก็จะเลือกน้องโตโต้นี่แหละค่ะ มามอบความสุขให้กับทุกท่าน ถ้ามีแฮชแท็กติดเยอะที่สุดนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะคะ เราพักช่วงของความบันเทิง พักความน่ารักของน้องโตโต้กันไว้ครู่หนึ่งค่ะ เพราะว่าทางแมคโครเราก็มีสิ่งดีๆนะคะ มานำเสนอให้กับลูกค้าสมาชิกของทางแมคโคร โดยเฉพาะนะคะท่านไหนที่เป็นผู้ประกอบการเปิดร้านอยู่อยากจะพัฒนาร้านนะคะ ให้ smart มีกำไรมาด้านนี้เลยค่ะ ศูนย์มิตรแท้โชห่วยเรามีทางออกให้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถูกต้องไหมคะหนิงหนิงบอกถูกไหมว่า ถ้ามีร้านอยู่หรือบางคนอยากจะมีร้านที่ smart และมีกำไร แล้วก็สามารถที่จะมีรายได้จับเงินสดทุกวันเนี่ยต้องมาที่นี่เลยใช่ไหมคะ
พูดอีกก็ถูกอีกครับ
ใช่ไหมมีอะไรที่ผิดบ้างไหมที่พูดไป
ใช่ครับ ไม่มีเลยฮะ ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
แต่ทีนี้ถ้าลูกค้าหรือว่าสมาชิกบางคนบอกเป็นเจ้าของร้านแล้วอยากจะเข้าเงื่อนไขอยากมีคุณสมบัติแบบนี้ อยากจับเงินสดทุกวัน อยากเป็นร้านที่ smart ต้องทำยังไงบ้างคะ
แสดงว่ามาถูกทางแล้วครับ ถ้าเกิดอยากมีเงินเป็นของตัวเอง
อ๋อ ค่ะ
อยากมีร้านเป็นของตัวเอง และรักความอิสระในการที่จะทำร้านโชห่วยของตัวเองให้ดีขึ้น
อืม ค่ะ
แข่งได้กับคู่แข่งบริเวณนั้นรวมถึงอยู่รอดอยู่รุ่งแล้วก็อยู่รวยเนี่ย
เฮ้ย ค่ะ
มาที่มิตรแท้โชห่วยได้เลยครับ
มาถูกทางแล้วอ้าวมางานนี้นะคะ
มาถูกทางแล้ว
รับรองว่าลูกค้าได้สินค้าดีๆ บริการดีๆ แล้วก็ทางเลือกดีๆ ด้วยเพราะว่าแมคโครเรามีข้อเสนอทางเลือกให้สำหรับใครที่เปิดร้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างแรกเลยหนิงขอถามคุณสมบัติก่อนดีกว่า เพราะว่าทางแมคโครของเราตอนนี้เราถือว่าจัดเป็นโครงการใช่ไหมคะโครงการของทางศูนย์มิตรแท้โชห่วย
ครับผม
ลูกค้าที่สนใจอยากเข้าร่วมโครงการเนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ อันดับแรกครับจะเป็นลูกค้าที่เปิดร้านโชห่วยอยู่แล้วนะครับที่มีหน้าร้านเป็นของตัวเอง
ค่ะ
มีร้านที่เปิดมาแล้วก็ได้
อืมค่ะ
หรือจะเป็นลูกค้าที่สนใจอยากทำธุรกิจร้านโชห่วย ก็เข้ามาปรึกษาและก็ร่วมโครงการกับเราได้เช่นเดียวกันครับ
อ๋อ เอายกตัวอย่างนิดนึงค่ะ ถ้าสมมุติว่าลูกค้าที่มีร้านอยู่แล้ว เขาก็จะมีคำถามสิคะว่าเขาก็มีร้านแล้วนี่ เขาก็จัดร้านเรียบร้อยสินค้าในร้านเขาก็มีแล้ว แล้ว